สวัสดีครับผมวันนี้อ่าร้าน Terbikeshop นะครับ มากับ รถเข้าใหม่นะครับผมนั่นคือ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมพี่เป้า
ใช่ครับผม
ว้ารถคันนี้เขาบอกเลยว่า
มีไฮไลท์
มีไฮไลท์แน่นอนนะ
กักไว้ก่อน
นะกักก่อนนะไปดูอ่าเรามาดู detail กันดีกว่าว่าคันนี้มันสวยแบบ โอ้โห นานๆนานๆแบบอย่างนี้จะเข้ามาทีเนาะ หายาก
สวยสวยกิ๊บเหมือนออกศูนย์เลยอ่ะ
ใช่ใหม่กว่านี้ก็ออกศูนย์นะ
ใช่
พามาดูอ่ะมามาพาผู้ชมผู้น่ารักทุกคนแล้วก็ป้าป้าและอานะครับผมมาชม detail รอบคันไอ้คันนี้กันเลยดีกว่า อ่าเอาคันนี้นะครับเป็นปีสองพันสิบแปดย้ำว่าปีสิบแปดนะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบอะไรนะปีสิบเก้าหรือปียี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
รถกี่ปีนะ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ปีห้าปีแล้ว
ห้าปี
รถห้าปีแต่ดูสภาพโหห่างกันผมไม่ได้เป็นโควิดแต่ไม่ต้องห่างไกลขนาดนั้นนะ ดูดิ น็อตเนิร์ดเนยยางเยิงดอกเหลือเหลือ ดูดิความใส โอ้โหวัยรุ่นมันใสจริงๆ
ใสกิ๊บ
อืมดูดิ โอ้ สวยสดงดงามคันนี้ก็จะมีของแต่งมาให้นะครับเป็นกระจกปลายแฮร์ครับของ Racing Power แล้วก็อุดกระจก สีทองเป็นเรท นะป่ะเราชมกันไปเรื่อยๆคันนี้เป็นรถแบบอะไรนะพี่ว่าสีดำ
สีดำ
ดำเทา
ดำเทาครับออกแนว
อ่า คันนี้ก็มีของแต่งมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับผมกาบหม้อน้ำนะครับผมมีมาให้แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าครับกาบหม้อน้ำนี่เขาบอกว่าเด่นสุดเลย สีขัดใจตา
<laughs> เห็นแต่ไกลเลย
สีมันขัดตามากเลยอ่ะ นะครับอ่ะเรามาชมกันเลยคันนี้ก็จะมีของแต่งนะครับผมเป็น slip-on นะพี่เป้านะ
ใช่ทั้งเส้นเลยใช่ไหมครับ
โอ้ detail detail มันโอ้โหรถคันนี้มันสวยมากเลยเอาเข้าใกล้ๆหน่อยดิ เข้าใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆกันหน่อย detail แบบดูโอ้โหดูดูชุดดิดู โอ้โหดู detail เลยครับ โอ้แม่งโคตรใส ใสวันนี้คงน้ำเปล่าอ่ะ เกี่ยวอะไรกันนะ ไม่เกี่ยว
น้ำเปล่า
อืมก็ใส่ไง
แล้วมันใช่น้ำไหม
ไม่ใช่
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า น้ำหรือเปล่า โอเคครับไปต่อครับผมเราจะไม่หยุดนิ่งกันนะครับคันนี้ได้ท่อ slip-on นะครับผม
บอกท่อโดนใจมากเลย
เป็น เขาบอกว่าทรงนี้วัยรุ่นชอบวัยรุ่นนิยมนะครับแต่สังคมไม่เข้าใจ นะครับผม อ่าคันนี้ก็จะมีท้ายสั้นแต่งนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นทรงขัดใจจ่ายครับผม
มีไฟเลี้ยวแต่งมาให้ด้วยนะครับผม
อ่าไฟเลี้ยวมันวิ่งไหมพี่
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวตอน มาดูตอนนี้ดีกว่าตอนเปิดเครื่อง
ไม่วิ่งออกถ้าวิ่งก็ไม่ได้จับมัน
โอ้ไม่ไหวไล่อ่ะ เหนื่อย
อ่ะพอพอพออ่าแล้วครับอ่า detail ฝั่งซ้ายนะครับโซ่สเตอร์เป็นไงพี่เป้าพี่เป้าว่ามันสวยไหม
โอ้สวยเลยใช้ได้ยาวเลยพี่
อีกกี่โลดี
เอาเท่าไหร่ดีอะ
แล้วแต่ลูกค้าครับ แรงตามตังพังตามมือจ้ะ
ใช่ครับ
โอ้ย แต่นี่รถมันแรงกันจริงๆเลย มาโอ้โหดูถังดิ สายวันนี้สวยอย่างนี้มีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวร้าน Terbikeshop
ใช่แล้วนะครับผมโอ้ย อ่าเบาะก็ สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้รู้สึกเหมือนเหมือนปาดทรงเหมือนจัดทรงมาให้แล้วนะ ใช่ไหมรู้สึกเหมือนปาดจัดทรงมาให้แล้วด้วยนะ ดูเบาะดิ ใช่ไหมเหมือนตัดทรง
ใช่ใช่
อ่า
อืม
เบาะเขาอ่า
ขึ้นไม่เต็ม
จัดทรงมาให้แล้วครับใครที่แบบว่าขาไม่ถึงหรือว่าตัวเตี้ย แต่ว่าเป็นแบบว่าอะไรนะ
กลัวแบบแต่ไม่เต็มพื้นอะไรอย่างงี้
อ่าแต่ไม่เต็มพื้นอยากแต่เต็มพื้นก็ลงไปนอนกับพื้นนั่นแหละเต็มเลย
ลงไปยืนก็พอมั้ง
อืม อ่ะเรามาชมกันดีกว่าว่าไอ้คันนี้มันมีความพิเศษยังไงเอามาดูเรือนไมล์กันดีกว่านะครับผม
<laughs> นี่คือไฮไลท์
รถปีสิบแปดแต่มันวิ่งมาเพียง สามพันสี่ร้อยสอง โล
โอ้โห
พระเจ้า โอ้ยพูดจนพระเจ้าบอกมึงไม่ต้องเรียกกูมั่งแล้วก็ได้นะ
<laughs>
มึงเรียกกูทุกรอบเลย
สภาพรถนี่กิ๊บมาก
นี่คือปีสองพันสิบแปด
ใช่ครับ
คุณจะเชื่อไหมนี่คือสองพันสิบแปดนะครับ
เอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ
ไม่เชื่อต้องเชื่ออะอะไรนะเฮ็ดในสิ่งที่เสื้อ
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
เสื้อในสิ่งที่เฮ็ดไง ไม่รู้ครับถูกผิดขออภัยไม่นะทีนี้มาเรามาชมเสียงท่อกันดีกว่านะครับผม
ว่าจะหูดับหรือเปล่า
สงสัยอ่า เมียบอกให้ขับเดิมๆเดิมๆยอมเดินดีกว่า
ใช่ขับเดิมๆยอมเดินดีกว่า
เออ บอกบอกที่บ้านจะขับเดิมๆแม่ดูนี่นะ เดิมๆไม่มีอยู่จริง อ่านี่คือเสียงเสียงรอบเดินเบา
นี่ยัง นี่ยังไม่รอบตัดนะ
ยังอย่าอย่าให้ตัดเลย
<laughs> กระหึ่มมาก
อย่าให้ตัดเลยมันจะขาด อ่ะเราแบบมาเบิ้ลแบบหอมปากหอมคอกันดีกว่า สไตล์สี่สูบเรียง
สี่สิบ
เสียงก็แบบมันจะอะไรนะ จ่าชอบ
แต่ชอบโวยวายนิดหน่อย
โวยวายหน่อยครับเขาบอกว่าคันนี้ ขวัญใจจ่าเลย จ่าให้ด้วยไหนจ่ายิ้ม
<laughs>
จ่ายิ้มจ่าชอบหนูหนูนี่หน่อย
อะไรอะ ถูกใจวัยรุ่นข้อดังท้ายสั้น
อ่าคันนี้มีอะไรอีกนะนอกจากเลขไมล์ที่เป็นไฮไลท์แล้ว
อ๋อ ถ้าคันนี้ประวัติดีเริ่มต้นที่ พันแปดออกรถพันแปด
อืมพันแปดอีกแล้ว
ใช่
คันคันก่อนก็พันแปดเนาะ ซี บี เหมือนกัน พันแปดเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห สวยพอกันเลยนะครับ อ่าคันนี้ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมพี่เป่า
คันนี้โปรโมชั่นฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันรถหายหนึ่งปีไฟแนนซ์จัดได้ ทุกที่ทั่วไทยนะครับผม
ใช่ครับทุกที่ทั่วไทยอยู่ในถ้ำอยู่อยู่ในไหนอยู่ในหลืบอยู่ในซอกหรืออยู่ในป่าก็แล้วแต่ท่านนะครับอยู่ที่ว่า ท่านสะดวกเรียกไฟแนนซ์ไปหรือเปล่า
ปักหมุดปักหมุดได้ไฟแนนซ์ก็ไปได้
ปักหมุดเลยครับปักหมุดเลยครับ อ่าไฟแนนซ์เราค่อนข้างที่จะดูแลเป็นพิเศษนะฮะอยู่ในคุกยังออกได้ อีกแล้วอ่ะ ประวัติดีไง
<laughs> ประวัติดี
ประวัติดีอยู่นู่นไงประวัติดีนะครับผมโอเคนะครับขอถ้าใครสนใจเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สามพันสี่ร้อย โลคันนี้นะครับผมอย่าลืมเข้าไปชมที่ร้าน Terbikeshop ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับอ่าวันนี้ต้องรีบกันนิดนึงเพราะ อ่าเทวดากำลังจะเยี่ยวลงมาแล้วครับผม
ฝนจะมาแล้วมืดตึ๊บมาเลย
ฝนจะมาแล้วครับโอเคนะครับขอจบเพียง อย่าลืมติดตามช่อง YouTube กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์ไปที่ไหนก็ได้ก็อย่าลืม report ด้วยนะครับผม โอเคขอจบรีวิวเพียงเท่านี้โอเคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ